ปั๊มของคุณต้องการการบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้มั่นใจว่าสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด วิดีโอนี้จะแนะนำขั้นตอนการบำรุงรักษาขั้นพื้นฐานสำหรับปั๊ม Waukesha Cherry Burrell Universal 3 ที่มาพร้อมกับโอริงเดี่ยวและคู่ กรุณาปฏิบัติตามคำแนะนำด้านความปลอดภัยที่จะแสดงให้เห็นหลังจากนี้ ก่อนเริ่มต้นขั้นตอนการบำรุงรักษาปั๊ม ปิดสวิตช์การจ่ายไฟ ลดแรงดันและพลังงานของผลิตภัณฑ์นี้ สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล หรือ PPE ที่ได้มาตรฐานของโรงงาน และเป็นไปตามกฎระเบียบความปลอดภัย ควรศึกษาคู่มือของผลิตภัณฑ์สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม การใช้ผลิตภัณฑ์หล่อลื่นเกรดพิเศษสำหรับอาหารในขั้นตอนการบำรุงรักษานี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพื่อให้ปั๊มและอุปกรณ์ภายในทำงานได้อย่างเหมาะสม การใช้ผลิตภัณฑ์หล่อลื่นชนิดอื่น อาจสร้างความเสียหายแก่ส่วนประกอบภายในของปั๊ม ส่งผลให้ปั๊มทำงานผิดปกติได้ กรุณาศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์หล่อลื่นในขั้นตอนการบำรุงรักษาได้ในคู่มือผลิตภัณฑ์ การถอดชิ้นส่วนปั๊ม U3 หมุนน็อตยึดสกรูออกจากฝาครอบปั๊ม ใช้ค้อนยางเคาะเพื่อดึงฝาครอบออกจากสลักและเดือยยึดตัวปั๊ม การดึงฝาครอบปั๊มออกสำหรับปั๊ม U3 ในขนาด 210 หรือ 320 ให้ยึดหูยกเข้ากับรูน็อตที่ฝาครอบ โดยใช้สายหรือโซ่ยกประคองไว้ จากนั้นถอดและตรวจสอบประเก็นฝาครอบ วางฝาครอบหงายขึ้นบนพื้นผิวที่ปลอดภัย ใช้ตัวป้องกันการหมุนของโรเตอร์ในขณะทำการถอดน็อตยึดโรเตอร์ เราขอแนะนำให้ใช้วัสดุกันรอยน็อตในการถอดหรือใส่น็อตยึดโรเตอร์ ทุกครั้งที่ต้องจัดการกับโรเตอร์ ต้องยึดตัวโรเตอร์เข้ากับเรือนปั๊มเสมอ ห้ามยึดตัวโรเตอร์เข้ากับโรเตอร์ด้วยกัน เพราะอาจเกิดความเสียหายได้ ถอดและแยกโอริงออกจากโรเตอร์แต่ละอัน ถอดโรเตอร์ออกด้วยมือ และวางไว้บนพื้นผิวที่ปลอดภัย เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับชิ้นส่วนเหล่านี้ ถอดปลอกหุ้มหน้าโอริงออกและทิ้งไป ถ้าหากมันติดอยู่กับโรเตอร์ จากนั้นจับปลอกหุ้มแล้วดึงออกจากเรือนซีล ถอดปลอกหุ้มโอริงออกแล้วทิ้งไป ถ้าหากมันไม่ได้ถูกถอดออกไปพร้อมกับโรเตอร์ก่อนหน้านี้ ทำตามขั้นตอนเดียวกันนี้กับเพลาอีกข้างหนึ่ง ใช้เครื่องมือถอดโอริงด้านหน้าออกแล้วทิ้งไป หากปั๊มมีการติดตั้งซีลโอริงคู่ ใช้เครื่องมือถอดซีลโอริงด้านหลังออกและทิ้งไป รายละเอียดเพิ่มเติม กรุณาติดต่อ Flymar Customer Care